สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุขคนค่ะในขณะนี้ฝนห้ำเฮ้าค่ะพี่น้อง ฝนห้ำหมอลำจากคนเบิงคน จากหมอลำจากไผแน่บุญยศรานี่เต็มเลย
แม่น้ำท่วมทายน้ำน้ำ
น้ำกระท่วมเพราะน้ำบานคอยกระกู้สาดแล่นมานี่โอ้ เบิงเด้อเบิงบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้ นี่เด้อ ยูทูบเบอร์พ่อกันค่ะ
เอาหากินพ่อกันบ่ครับ
ไอเอ็ม เป็นอะไรเจ้าคือผ้าฝนผ้าหยังมากค่ะแท้
โอ ย มันมาแต่น้ำเจ้าว่าจากคือ
เดาเดาเดาอะไรมาเนี่ย
โอ้ย
เดาเดา
มันมาไปละละปานนี่ล่ะ นี่เคยสิเนาะพี่จากมันคือยังน้อยนี่
ตอนนี้ตัวเนาะพี่น้อง
นี่แหละครับชีวิตหมอลำเพิ่นว่า
โอ้ยฝรั่งกะหัวเปียกด้วยกันค่ะฝรั่ง <laughs> เป็นอะไรอาจารย์ ป้าด เมื่อใดกับเมื่อนั้น เติบกับว่าได้ใส่แลนลงมาเลยอาจารย์โยโย่หน่อย
ไปน้ำน้ำแล้วเกิดอาจารย์โยโย่ไปน้ำน้ำแล้ว
ตายแล้วบาดนี้ เป็นจังไดไอ้ปั้นแป้ง
ลอยไปกับน้ำแล้วครับ
เจ้าคือบ่อยข่อยไปปักตะไคร่ไหม
เกือบมาบ่ทัน
เกือบมาวันนั้น
เม็ดแปดไงครับวันนี้นะครับ
เกือบตัวนี้สิ โอ้แค่อย่างนี้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังซ่าละค่ะซ่าละค่ะ มหากรรมกล้องน้องใบตองน้องน้ำอิงค่ะ
อันนี้น้องพลอย
อันนี้น้อง อันนี้น้องอะไรคะ
น้องพลอยมณีค่ะ
น้องพลอยมณี
กำลังหานามสกุลอยู่
เสริมส่ง
บ้าตีก็ได้น้องใหญ่ปะนัน
10 cc ค่ะ อันนี้หางเครื่องค่ะหางเครื่องกะ ตอนนี้กะ คุยโสเล่กันนะคะ ฝนพี่น้องเอ้ย เอาล่ะ จนเอาหยังบ่ได้แล่นลงมาเลยหึมหึมหึมมา ตกเทื่อสองเทื่อแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันบ่เศร้า เศร้าข้าวนึงให้ข่อยได้ล่ำข้าวนึงแล้วมันก็มาอีกว่าสิเปลี่ยนชุดบางหันเนี่ยพอดีฝน สู่ชีวิตแห้งนี่ล่ะพี่น้องชีวิตหมอลำเพิ่นว่า คำบ่ได้ยืนเคลื่อนบ่ได้อยู่โอ้ยฝนตกค่ำน้ำ ฝนตกก็ได้แข่งน้ำแก่งก็ได้ลอย แม่นบ่โลก เมียเบิดแล้วบ่โลก
แม่
<laughs>
เราผู้ใดติดมือมัน
เราค่ายออดตุนตุลามันไปแล้ว เราค่ายออดตุนตุลาค่ะตาห่วงข้าว ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อจั่งใดก็ได้ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องทำใจค่ะพี่น้องหน้าฝนคือ บางเทื่อมันก็ลำบากนะคะในการแสดงนะคะถ้าบ่มีโดมหรือว่าบ่มีหลังคาบ่มีหยังมันก็ถ้าฝนตกมาแรงนะคะก็หนึ่งก็ไฟกระแสไฟฟ้านะคะสำคัญที่สุดมันก็จะช็อต สิช็อตสิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อุปสรรคก็หลายอย่างค่ะก็เปียกของก็เปียกอันนั้นอันนี้ก็เปียก มันก็เป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ศิลปินหมอลำแหน่ก็แล้วกันมื้อนี้เราอยู่ที่บ้านหนองทับมานะคะอำเภอเสนางคนิคมค่ะแต่ก่อนนี่ก็ กุ้งก็มาหากินอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ หมอยพวมปงพู้นล่ะ ตั้งแต่ส่ำเด็กน้อยซุมนี้แต่กี้มาหากินอยู่บ้านหนองทับมานี่จนร่อนแหลกเบิด ถือว่ามื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะในรอบ20 ปีก็ว่าได้นะคะที่ได้มา
แม่ แม่ สิมา20หยัง
ฮะ
แม่เขาแต่20 ปี
เอาก็หาเด้หาหูแหวหูแหวก็มาเล่นตัว เออ ก็เลยดีใจนะคะที่ได้มาพบพ้อพี่น้องมีแต่พี่มีแต่น้อง นะคะมีแต่ ความรักนะคะที่มอบให้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะรอมา3 ปีที่จริงแล้วพี่เขาจ้างไว้ตั้งแต่3 ปีที่แล้วนะคะเกิดอุปสรรคในการ แสดงก็คือโรคภัยไข้เจ็บโควิดนั่นเองเนาะค่ะเนาะก็เลื่อนมาเรื่อยๆค่ะจนมาถึงปีนี้ก็ ทาง ในอำเภอหรือว่าทางในเพิ่นก็เปิดโอกาสให้ได้เล่นนะคะก็เลยมีโอกาสได้เล่นก็เลย ได้มาพ้อพี่น้องแล้วก็มาพ้อฝนพร้อมค่ะพี่น้องเรา ค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้แหน่ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ มีแต่ผู้รักผู้หอมกันมาท่าเบิ่งท่าชมคนก็หลายหลายพี่น้องเรา นะคะอีแม่เรา <laughs> ว่าสิให้ข้อยเพิ่นให้ผู้ชายตัวนี้ แกะลูกแกะ <laughs> โอ๊ย บ่มันบ่แก่ อันไหนมันแก่ก็เอาไปต้ม ทีมงานเทวาแดน อันนั้นแม่โปมันอันนี้ เสี่ยวข้อย สวยคือกันเดะ นะคะก็ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะคะหยุดแล้ว เราก็จะเริ่มเล่นกันจักหน่อยนี่ล่ะพี่น้องเราเดี๋ยวจักหน่อยให้ได้เช็ดน้ำเช็ดในซะก่อนเนาะค่ะ นี่ก็อาอนุเตเออนุสานะคะ เออนุซาใส่สุดนี่ยามใดพี่น้องใส่เกิบโบกมายามใดกับฝนตกฝนลงยามนั้น
สุดหมาน
สุดหมานฝน
สุดหมานฝน
อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ เบิ่งแยงกันเด้อพี่น้องเด้อจะได้กระซางเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องศิลปินหมอลำนำกันเนาะค่ะหน้าฝนเข้ากระทำใจแน่จักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็เจ้าภาพพ่อนำเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามช่องกุ้งสุภาพรสายรักด้วยนะคะทางช่องยูทูบนะคะ ค่ะบ๊ายบาย แต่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 เอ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 
มาห้อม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 
เอเอเอ
ทรงผมทรงอะไรมาห้อมครับมาห้อม ทรงจูบครับ